โอ้โหโอ้คุณพ่อมาดีใจใหญ่เลยค่ะ อายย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 หายแล้วค่ะแบกหญ้าได้แล้ว เอลดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนอนเต้นไหมแม่เฮ้ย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 
สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำ ปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอเด็กงอแงหนึ่งอัตราค่ะ คุณพ่อไปตัดหญ้านะคะเนื่องใน เอ่อไปตัดหญ้าหญ้าที่มันเกิดขึ้นกับข้าวนะคะที่มันแซมข้าวขึ้นมาพ่ออุ๊ดชวนไปตัดนะคะเราก็เจอเด็กงอแงหนึ่งอัตรานะคะตอนนี้ งอแงค่ะคุณพ่อไม่อยู่ งอนค่ะงอน ดูค่ะ งอนนะคะพี่หลงต้องมานั่งเฝ้านะคะนี่ ดูค่ะ งอนพี่หลงนะคะตอนนี้ก็ทำความสะอาดแม่แป้งเออดูพี่เดือนพี่เดือน ทำความสะอาดของแม่แป้งกับของหมูดาวเสร็จแล้วนะคะเหลือ ของพี่เดือนนะคะเพราะว่าพี่เดือนคุณแม่เข้าใกล้ไม่ได้นะคะดู ดูพี่หลงเรา พี่หลงก็คอยนั่งเฝ้าน้องนะคะเห็นน้องร้องร้องหาคุณพ่อค่ะคุณพ่อไม่อยู่ ติดพ่อมากนะคะหมูดาว โอ้โห นะครับหมูดาวครับ หมูดาวคิดถึงคุณพ่อเหรอครับ คุณพ่อไปตัดหญ้ามาให้ครับ นะครับ เย่ คุณพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วครับ ไม่เห็นร้องเหมือนเมื่อเช้าเลย ไม่เห็นร้องเหมือนเมื่อเช้าเลย งอนเหรอครับไม่ดีใจเหรอครับคุณพ่อมาดีใจไหมครับ อืมมีงอนค่ะมีงอน มีนอยค่ะมีนอย โอ้ มีงอนค่ะช่วงนี้มีงอน ฝนนะคะสงสัยจะตกทั้งวันค่ะวันนี้ดูบรรยากาศแล้วนะคะ มืดครึ้มมากเลย สงสัยจะตกทั่วฟ้าเลย
ดาว
มีคนน้อยร้องหาพ่อด้วย
ดาวฟังเพลงนี้ไหม มาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นให้ฟังเต้นให้ดู เพลงนี้เท่มากเลย ฟังเสร็จฟังเสร็จ เต้นเป็นไหม แบบนี้เลยเพลงนี้ หลงเต้นเป็นไหมหลง นู่นหลงก็จะเต้น หลงก็เต้นแล้ว เดี๋ยวฟังเลย เฮ้ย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 เต้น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะพี่หลงก็อยากเต้น
เฮ้ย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 
โอ้โหโอ้คุณพ่อมาดีใจใหญ่เลยค่ะ
เฮ้ย
อายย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 
เฮ้ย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 
หลง อย่าไปแกล้งน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอามาให้ แม่ฟังหน่อยแม่ฟังดู เออจบแล้ว จบแล้ว เดี๋ยวมาให้พี่หลงนะ พี่หลงชอบแย่งแม่แม่พี่หลงดีใจแม่แม่แม่ เฮ้ย พี่หลงพี่หลงดีใจ
พี่หลงก็
เอาพี่หลง เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลง เฮ้ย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 เต้น ดังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมิติใหม่ครับมิติใหม่ เฮ้ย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 ไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาลง นี่ของลง เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ เอา
เอาเต้นกันเต้นกัน
เต้นเต้นเหมือนเต้นเหมือนเฮ้ยเฮ้ยเต้นแม่ เฮ้ยใส่หัวเลย
พี่หลงทำไมไม่เต้นโอ้
เอาดาวเต้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเต้นเต้นเพลงกับผม ใส่หัวใส่หัวเฮ้ยเฮ้ยมาดาวมาเต้นดี
สงสัยจะดีใจจ้ะเห็นคุณพ่อมาเห็นสงสัยจะดีใจ
ดีใจทั้งพี่หลงทั้งพี่ดาวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่หัวด้วย
ไปตัดหญ้าตั้งแต่เช้าๆนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย งัดงัดงัด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เอ้ย ผ่อนคลายนะครับยืดเส้นยืดสายครับตอนตอนเช้าๆครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แอล ดี ครับ แอล ดี แอล ดี เอส ทูเฮ้ยเฮ้ย
หายแล้วนะคะหายแล้วนะคะ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงตะเลินนะคะตอนนี้หายแล้วค่ะแบกหญ้าได้แล้ว แอล ดีแล้ว
เอา
มาคิดเห็นตอนเก็บเลย
เอาใส่หัวนะแม่มาเป็นมันต้องม่วงเฮ้ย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  เฮ้ยเต้นให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเฮ้ย เนี่ยดูดู
บรรยากาศ <laughs> งอนไง
ดูแล้วมันงอนอะไรอย่างนี้เฮ้ยอันนี้เอา
งอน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 ตาเหลือกๆงอน
เฮ้ยเฮ้ย
ดูพี่หลงก็นั่งเฝ้านะคะ
เอาหลงได้แล้วพ่อแบ่งให้แล้วเฮ้ย
อ้าวอ้าว
เอาไม่อยากให้อีก
อ้าวอ้าวอ้าวงอนค่ะงอนงอน
โอ้ยเกี่ยวแล้ว โอ้ยเอาไปใส่ เฮ้ยเฮ้ย เอามานี่เอาเพลงมานี่แม่ เดี๋ยวไอ้ดาวไม่ทำให้พ่อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เอานี่เอาเฮ้ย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 เอิ้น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 
แต่แวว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 งอนครับงอนครับ
เออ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  เฮ้ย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 เอาดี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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไปยืดเส้นยืดสายครับบำบัดบำบัดเอวหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เมื่อวานนะคะ
เฮ้ย
เอฟ ซี หลายๆท่านอาจจะตื่นตกใจนะคะคลิปตอนเย็นเมื่อวานนะคะที่หมูดาว หมูดาวอะไรนะ กินกินจนท้องกลม
เดี๋ยวกินขี้แตกขี้แตน
กินจนขี้แตกขี้แตนนะคะโอ้ยแบบ คุณพ่อคุณแม่ก็ตกใจเหมือนกันค่ะเห็นเขา
เอาเฮ้ยนี่นี่กับพ่อนี่ลูกเฮ้ยเฮ้ยมา
ท้องกลมบล็อกแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ
เฮ้ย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 
เดินก็ไม่อยากจะเดินนะคะยืนยืนพิงรั้วนะคะ ก็คืออาการของเขาคือ
เอาใส่มาแล้ว เฮ้ย
อิ่มจัดนะคะเดินไม่ได้โอ้ยกินเหมือนเหมือนคนไม่เคยได้กินยังไงไม่รู้
เฮ้ย เร็วมาเอล บำบัดเด็กเอลดีๆมันจะออกกำลังกายตอนเช้าๆนี่เฮ้ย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 มาดินี่นี่
งอยงอยงอย
เฮ้ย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 ใส่หัวใส่หัวเฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเปิดเพลงอะไรนะ เทศเสียงให้ฟัง
พระแหล่
พระแหล่พระแหล่พระแหล่เทศแหล่เทศแหล่
พระเทศแหล่ แต่จะเปิดตอนกลางวันให้หมูดาวกล่อมหมูดาวนอนซะหน่อย เราจะมาดูอาการหมูดาวเมื่อเจอ เออพระเทศแหล่กล่อมนอนหมูดาวจะนอนไหมตอนกลางวันเราก็มารอดูกันนะคะ
ดีว่ะแล้ว มีทางยูทูบด้วยนี่ฟังสนุกดีว่ะ เฮ้ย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 
โอ้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะตกตั้งแต่
เฮ้ยเฮ้ยแม่แม่ดูดูหัวเฮ้ยเฮ้ย
ตั้งแต่
เฮ้ยเออเฮ้ย
เมื่อเมื่อใกล้สว่างแล้วนะคะจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดตกนะคะ
เดี๋ยวเอากล้วยมาให้รางวัลหน่อยแม่
ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ไงพี่หลง แม่พี่ด้า องครักษ์พี่ปีใหม่ก็มานะคะนี่ ไงดาว ไงครับ
ตอนเช้าช้างตื่นง่ายเลยแม่
ท้องเขาว่างไง ท้องว่างเขาก็จะหิวอากาศเช้าๆยามเช้า
เออหนู เอาพี่เดือนหน่อยพี่เดือนก็เต้นเหมือนกันนั่นน่ะ เอาให้พี่เดือนก่อนลูกลงได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวนะครับ
พี่หลงก็เจ้าเล่ห์เหมือนกันนะ
ฮะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าพี่หลง
ไอ้ลงไม่อยากให้เต้นเลย
พี่หลงไม่อยากให้หมูดาวเต้นอิจฉาอิจฉา
ก็อีกเขายืดแข้งยืดขาไปแม่แม่ดูดู
ชีวิต เด้อ
ดูพี่ลงไงไอ้ท่า
ทำทำทำยังไงทำอะไร
เฮ้ย
หนูทำอะไรลูก
เอายืดแข้งยืดขาหน่อยลูก อันนี้เป็นภาพบำบัดนะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้โห
เดี๋ยว เอฟ ซี จะไม่ได้ยินเสียงเพลงเอาให้ฟังหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาให้เรามาแล้วลูกเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาชูงวงด้วยเฮ้ยชูงวงเฮ้ย เฮ้ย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 เอาเต้นเต้นเต้นดีๆเฮ้ย ดาวเต้นเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจังหวะเป็นจังหวะเป็นจังหวะเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเต้นไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะสำหรับหมูดาว
เฮ้ย เอาเอานอนเต้นดูเอานอนเต้นดูเอานอนเต้นดูเอานอนลองลองลองนอนดูนอนลงเอานอนเต้นดูนอนลง นอนลงเร็ว โชว์โชว์สเต็ปอีกครั้งหนึ่งเร็วเอาเอาลูกนั่นนอนเอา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 เร็วเฮ้ยแม่เฮ้ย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 นอนเต้นไหมแม่เฮ้ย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  เฮ้ย
ขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะลมแรงมากสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ